มนุษย์แต่ละคน มีหน้าที่ต้องคอยกำจัดผลกรรมใดๆย่อมไม่มี วันนี้การเผชิญผลกรรมของตนไปได้ฉันใด โอกาสที่จะหลีกหนีภัยร้ายแรง จากธรรมชาติที่จะเกิดขึ้น ก็ไม่มีทางหนีพ้นได้เช่นเดียวกัน ไม่คิดหนีไปจากโลก การคิดหนีไปอยู่ที่อื่นในจักรวาล เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้ยาก ไม่ว่าจะเกิดจากเทคโนโลยีที่มี หรืออาศัยความช่วยเหลือจากรูปธรรม ที่มาจากเพื่อนบ้านก็ตาม เป็นได้เพียงแค่ความฝันเท่านั้น พอพวกเขารู้ดี ว่ามันเป็นความเหมาะสมของมนุษย์โลก ที่จะเกิดเหตุการณ์ใดๆเหล่านั้น ซึ่งพวกเขา จะเข้ามายุ่งเกี่ยวโดยตรงไม่ได้ นอกจากมอบพลังงานความรักให้แก่มนุษย์เท่านั้น รูปธรรมต่างดาวมีหลายจำพวก ซึ่งมีพลังงานจากจิตสำนึก ที่แตกต่างกัน ดังเช่นความหลากหลายของมนุษย์บนโลกใบนี้ มนุษย์พึงระวังการยอมรับการช่วยเหลือ ของพวกเขาบางกลุ่มบางพวก ที่แฝงไว้ด้วยพลังงานด้านลบ โดยมุ่งหวังข้อแลกเปลี่ยนบางประการ ที่ไม่เป็นผลดีต่อตัวมนุษย์เองไว้ด้วย เพราะรูปธรรมบางพวก เริ่มสำเนียกรู้แล้วว่ามนุษย์ ยุคพลังงานใหม่นี้ จักรวาลกำลังเปิดมิติระหว่างกาแล็กซี่และดวงดาวให้มนุษย์ มีพลังอำนาจมากขึ้น และซึ่งเป็นพลังงานอำนาจสูงสุด เหนือรูปธรรมใดในจักรวาล พวกเขาหวาดหวั่น พวกเขายอมรับไม่ได้ที่จะเห็นเผ่าพันธุ์มนุษย์โลกครองความยิ่งใหญ่ในอาณาจักรของจักรวาล ตราบใด ที่มนุษย์โลกยังขาดความรู้แจ้ง มนุษย์โลก ยังไม่ล่วงรู้ความจริงของตนเอง บางประการ ผู้ก้าวร้าว มีอคติทางจิตวิญญาณต่อเพื่อนร่วมโลกจากอดีตชาติอย่างรุนแรง ปัจจุบัน พวกเขายังร่วมขบวนการ แสดงพลังอำนาจทางปัญญา ของแต่ละคนในบทบาทผู้นำทางเศรษฐกิจ เทคโนโลยี และพ่อพระในสังคม โดยมีพลังอำนาจด้านลบซ่อนเร้นอยู่ภายใน เพื่อหวังต่อการเป็นเจ้าโลก ยึดทุกสิ่งเอาไว้ในกำมือของพวกตน ไม่ละเว้นแม้ชีวิตและจิตวิญญาณ ของเพื่อนมนุษย์คนอื่นใด คิดสร้างอำนาจด้วยเทคโนโลยีอันสูงส่ง บทบาทนักบุญใจบาป ที่คนอื่นทั้งโลกรู้จักกันดี แม้ไม่ใช่ระดับผู้นำ ประเทศมหาอำนาจอย่างเป็นทางการแม้แต่ผู้เดียว บุคคลเหล่านี้สร้างความสัมพันธ์ โดยเอาเทคโนโลยีอันสูงส่ง จากต่างพิภพ เข้ามาแลกกับข้อมูลจำเพาะของมนุษย์โลกบางอย่างกลับไป ความจริงเหล่านี้ถูกปกปิดไว้อย่างมิดชิด จนมนุษย์ส่วนใหญ่เชื่อว่า รูปธรรมมนุษย์หรือคล้ายมนุษย์ในต่างพิภพ เป็นแค่นิยายวิทยาศาสตร์ หรือในจินตนาการ เป็นการสื่อว่ามนุษย์ต่างดาวมีจริง และก็มีทั้งพลังงานบวกและพลังงานลบ หรือมีทั้งขาว และก็ดำ จิตพร้อมรับภัยพิบัติ บทความนี้อาจจะช่วยคนที่จิตกำลังตกต่ำอยู่ในขณะนี้ก็ได้ ซึ่งมิอาจจะไปปรึกษากับใคร แม้กระทั่งคนใกล้ชิด คนภายในครอบครัว ก็ยังไม่สามารถปรึกษากันได้เลย เพราะอ้างว่าคนใกล้ชิดไม่เชื่อตามเราเป็นต้น บางท่าน ถึงกับลาออกจากงานกันเลยทีเดียว บางท่านก็เป็นเอามาก กินไม่ได้ นอนไม่หลับ เป็นมากกว่านั้นอีกก็คือ ไปปรึกษาจิตแพทย์กันแล้วก็มี เพราะหาทางหนีทีไล่ แบบคนอื่นๆกันไม่ได้ อันเนื่องมาจากสภาพการเงินและความเป็นอยู่ไม่อำนวย ทำอะไรไม่ได้ดังใจ จิตอาจเกิดความเครียด อาจส่งผลเสียทั้งตนเองและผู้อยู่รอบข้าง และที่ทำงาน ไปจนถึงระดับสังคม ประเทศชาติเป็นต้น พวกเรา มาช่วยกันปกป้องพวกเขาเหล่านั้นร่วมกันด้วยเถิด เพราะอย่าถือว่าไม่ใช่ญาติน้อง ไม่ใช่ลูกหลานของตนเลย นึกเสียว่าเขาเหล่านั้น คือเพื่อนร่วมโลกกับเรา มาชาตินี้ก็แล้วกัน และชาติอื่นอาจจะเป็นพ่อแม่ หรือพี่น้อง หรือลูกหลานของตนเองก็เป็นได้ วันนี้อยากจะมาช่วยยกจิต ให้สูงขึ้นตามกันไปด้วยเถิด เพราะพวกเขาเหล่านั้นเกิดมาแล้ว ก็ย่อมอยากจะมีชีวิตอยู่อย่างมีความสุข ความหวังเหมือนกับทุกๆท่าน พวกเรามาพร้อมใจกันมอบความรักความเมตตา ความอบอุ่นใจซึ่งกันและกันเข้าใจกัน เห็นอกเห็นใจกว่ากันจะดีไหม อย่าลืม ร่างกายของคนเรานั้นเสื่อมทุกวัน เมื่อตายไป อย่างมากก็แค่เป็นปุ๋ยของโลกใบนี้ แต่ก็ยังมีประโยชน์เสียกว่าจิตใจเสื่อมทราม แต่จิตใจของคนเรานั้นเสื่อมไม่ได้ เพราะถ้าจิตคนเสื่อมเมื่อใด นอกจากจะส่งผลร้ายกับตนเองและผู้อื่นแล้ว ยังไปทำลายโลก ทำลายธรรมชาติ จริงอยู่เราไม่สามารถไปหยุดยั้ง หรือสิ่งอื่นๆได้ โดยเฉพาะภัยพิบัติ แต่มีอยู่สิ่งเดียว ที่เราพอจะเปลี่ยนแปลงและทำกันได้ในตอนนี้ นั่นก็คือ จิตใจของทุกๆท่าน เพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวนี้ วินาทีนี้เป็นต้นไป เรามาสร้างภูมิต้านทานจิตกันก็คือ ฝึกจิตให้คิดบวกอย่างสม่ำเสมอ หรือมีความรัก ความเมตตา ความเข้าใจ ความเห็นอกเห็นใจ การให้อภัยกันและกัน ประการแรกเราจะต้องเข้าใจจิตของตนเองเสียก่อน แต่ถ้าเราไม่พยายามทำความเข้าใจธรรมชาติ แห่งจิตของตนแล้ว ต่อไป เราก็จะไม่สามารถเข้าใจผู้อื่น ไม่เข้าใจโลก และไม่เข้าใจจักรวาล นี่เป็นการสร้างความสมดุลของธรรมชาติ โดยเริ่มต้นที่จิตของตนเองก่อน ภูมิต้านทานของจิตจึงจะสร้างความอดทน หรือการยอมรับกับธรรมชาติที่กำลังจะเปลี่ยนแปลง และผู้ที่มีจิตวิญญาณที่สูงขึ้นเท่านั้น จะช่วยให้เรา สามารถอยู่บนโลกในกาลยุค หรือภัยพิบัติในขณะนี้ได้เป็นอย่างดี สมเด็จองค์ปฐมท่านเตรียมมาช่วยลูกหลานยกจิตแล้ว โดยเฉพาะผู้ที่มีกำลังใจยังไม่มากพอ ขอให้จดจำภาพนี้ให้แม่นๆ และจำให้ขึ้นใจกันก่อน ภัยพิบัติจะมาถึงตัวกัน เราไม่ลืมพระ พระก็ไม่ลืมเรา แต่ถ้าเราลืมพระ พระก็ไม่ลืมเรา เพราะพระเมตตากับพวกเราทุกท่าน สำหรับผู้ปฏิบัติใหม่ๆนาทีนี้ กรรมฐานอื่นทำไมทำไม่ทันแล้ว เรื่องจิตคนนั้นเป็นเรื่องละเอียดอ่อนมากฝึกกันได้ แต่ต้องใช้เวลา ใช้เวลากำลังจะเข้าเรื่อง ก่อนจะเข้าเรื่องก็ให้นั่งดูรูปพระไปพลางๆก่อน แต่ถ้าจิตผู้ใดเกิดปิติขณะนั่งมองภาพนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดี ขอให้กระทำด้วยความเคารพจริงๆ จิตจะเป็นสมาธิได้โดยง่ายและต่อเนื่อง ข้อดีของจิตสะดวกทั้งเวลาสถานที่ ขณะกำหนดจิตไประลึกถึงพระ ไม่ต้องเสียเวลา หรือลางานไปนุ่งขาวห่มขาวกันที่วัด หรือสำนักปฏิบัติธรรม กระทำได้ ระลึกถึงพระกันได้ทุกเวลาทุกสถานที่ ทุกลมหายใจทุกขณะจิต สามารถกระทำกันได้ทุกอิริยาบถนี้ วินาทีนี้ ลมหายใจนี้กันได้เลย เรากำลังบวชใจ มิใช่การบวชกาย เป้าหมายในโครงการ กระตุ้นเตือนจิตสำนึกให้ทุกคน หันมาสนใจในการปฏิบัติธรรม เพื่อยกจิตให้สูงขึ้น เพื่อเตรียมตัวเตรียมใจ ในการรับมือกับภัยพิบัติที่กำลังจะเกิดขึ้น ไม่ว่าจะมากหรือน้อย หนักหรือเบา เพื่อให้เราไม่ประมาทในการใช้ชีวิต ให้เข้าใจในกฎไตรลักษณ์ ให้จิตเกาะติดพระพุทธเจ้า เพื่อเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจของพวกเรา ให้มีชีวิตอยู่ได้โดยปกติสุข คนเราเกิดมานั้นมาแต่ตัว เมื่อยามหมดบุญต้องละโลกนี้ไป เราก็ต้องไม่สามารถจะเอาทรัพย์สมบัติใดๆ ติดตัวไปได้เลย สิ่งเดียวที่จะนำไปได้ก็คือบุญหรือบาป ที่เราได้กระทำไว้ยามมีชีวิตอยู่ แล้วท่านทั้งหลายจะเลือกอะไรดีล่ะ ดังนั้นในขณะที่ยังมีโอกาสอยู่นี้ ขอให้เรามาช่วยกันเร่งสร้างสะสมบุญบารมีกันให้มากๆ เพราะเป็นสิ่งเดียวที่เราสามารถจะนำติดตัวไปยังภพหน้าได้ ยิ่งสร้างบุญบารมีมาก ก็ยิ่งได้ไปสู่ภพภูมิที่สูงขึ้นมากตามลำดับ และสุดท้ายคือพระนิพพาน อันเป็นที่สุดของชีวิต เพื่อที่จะได้ไม่ต้องกลับมาเวียนว่ายตายเกิด หลุดพ้นจากวัฏสงสาร แต่ในทางตรงข้าม ถ้ายังยึดติดในตัวกูของกู ยังมีกิเลส ยังมีโลดหลง ยังหลงงมงายกับอบายมุข ยังหลงบูชาเงินเป็นพระเจ้า ยังมีการเอารัดเอาเปรียบ ยังไม่เชื่อเรื่องบุญบาป เรื่องกฎแห่งกรรม ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว ศีลห้าก็ไม่ใส่ใจ แม้ถือศีลสักข้อเดียวก็ยังทำไม่ได้ อนาคตของคนเหล่านี้ ย่อมตกสู่อบายภูมิหรือนรกสถานเดียว ยิ่งบาปมากก็ยิ่งลึกมาก อยากขึ้นสวรรค์หรือลงนรกแน่นอน ทุกคนอยากขึ้นสวรรค์ ยกเว้นคนที่ยังไม่เชื่อ ดังนั้น ในเมื่อยังมีโอกาส เรามาเร่งสะสมบุญบารมีกันไว้ให้มากๆมาเตรียมยกจิตให้สูงขึ้น ให้ดวงตาเห็นธรรม ถือศีลปฏิบัติธรรมกันอย่างเคร่งครัด อย่างน้อย ศีลห้าเราก็ควร จะถือปฏิบัติ ขั้นต่ำก็สวรรค์ ฉันจาตุมมหาราชิกา เรื่องภัยพิบัติทั้งหลายจะเกิดหรือไม่ หนักหรือเบา ยากที่ใครจะยังถึงอย่างชัดเจน เพื่อความไม่ประมาท เรามาเตรียมตัว เตรียมใจ เตรียมจิตให้พร้อมรับมือกันเถอะ อย่างน้อยเมื่อเราทำใจได้ ปล่อยวางทางโลกได้ จิตเกาะติดพระ ติดอยู่กับธรรมะของพระพุทธเจ้า เราก็มีความสุขแล้ว ขอเจริญในธรรม มีพระพุทธเจ้าในจิตให้มากๆ เป้าหมายสุดท้ายในชีวิต คือพระนิพพาน วันนี้บางคนอาจจะเจอธรรมะได้ ก็ต้องพบกับความทุกข์ อย่างแสนสาหัส เหมือนกับคำพระท่านว่า ไม่เห็นทุกข์ก็ไม่เห็นธรรม ท่านทั้งหลายผ่านสภาวะที่เห็นทุกข์ จนถึงขนาดที่คิดว่า หากตายไป จะทุกข์น้อยกว่ามีชีวิตอยู่หรือไม่ หรืออาจจะด้วยบุญบารมีที่เคยสร้างสมมาแต่ปางก่อนนี้ ทำให้หันมาเข้าหาธรรมะเพื่อแก้ไขทุกข์ จนได้เจอคำสอนพระอาจารย์ที่ถูกกับจริตเรา จนมีความคืบหน้าในการปฏิบัติธรรมได้พอสมควร กิเลสสิ่งยั่วยวน เป็นสิ่งหอมหวนน่าเสพเสียเหลือเกิน การที่จะลดละหรือทำให้เบาบางเป็นสิ่งที่ยากมาก หากเราไม่มาถือศีลปฏิบัติภาวนา ด้วยการเจริญสติแล้ว สติของเรา ผัสสะ ที่มากระทบอายตนะทั้งหก สำหรับผู้ที่ฝึกแล้ว ถึงแม้ว่าสติจะไม่ทันต่อผัสสะที่มากระทบ แต่ก็จะสามารถระลึกได้ในวาระถัดไป ทำให้ไม่โดนกิเลสลากจูงไปมากกว่านี้ การปฏิบัติภาวนา ด้วยการเจริญสติบ่อยๆ กิเลสก็จะค่อยๆเบาบางลง ที่สังเกตได้ชัดกล่าวคือ จะไม่สามารถดูหนัง ดูละคร หรือสิ่งบันเทิงใจให้ลุ่มหลง สนุกสนานเหมือนเดิม มีแต่ความจืดชืดไร้สาระ และไม่สามารถพูดนินทาว่าร้ายผู้อื่นได้อีกเป็นต้น สติจะคอยสอดส่องใจ จิตใจจะมีแต่ความเมตตากรุณา ให้อภัยผู้อื่นได้ง่าย ในวาระการที่จะถึงนี้ ภัยพิบัติที่จะเกิดขึ้น หากเราไม่เตรียมใจให้พร้อม ความตื่นตกใจ ความตื่นตระหนกจะมีมากมายถึงกับมีคำกล่าวว่า ในวาระภัยพิบัติที่จะมาถึง คนจะไปที่ไม่ดีกันมากมาย เนื่องด้วยต้องตายด้วยความตระหนกตื่นกลัวอย่างสุดขีด ซึ่งหากเราอยู่ในสถานที่จะเกิดภัยพิบัติหลีกเลี่ยงไม่ได้แล้ว การมีสติอยู่กับตัวเอง และระลึก ถึงคุณพระรัตนตรัยไว้ตลอดเวลา พุทธานุภาพ จะนำพาให้เราปลอดภัย หากแม้ว่าจะต้องเสียชีวิตตามวาระกรรม ก็จะไปตามที่หมายด้วยดี เราต้องเตรียมพร้อมตั้งแต่บัดนี้ ให้พร้อมทั้งทานศีลภาวนา ศีลห้าเป็นพื้นฐานที่สำคัญที่ต้องมีให้ได้ ประกอบกับการปฏิบัติภาวนา ซึ่งมีทั้งแบบสมถะและวิปัสสนา ก็เลือกเอาตามภูมิธรรมของเรา ตามจริตของเรา ที่สำคัญต้องเริ่มกันตั้งแต่บัดนี้แล้ว เวลามีไม่มากแล้ว ขอให้ทุกท่านโชคดี มีดวงตาเห็นธรรมกันทุกๆท่าน